โอ้สวีดัสสวัสดี
เอ้ยแม่หยังเนาะบัดนี้เนาะ
มาอีหยังนะทั้งพี่
กินข้าว
โอ้ พ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวเพิ่นมากินข้าวนำเสี่ยวครับ โอ้อ่างเปา
มาทายบ่ได้ทายอย่าเฝ้าแซวข่อย
กับแอดมิน หมองเดียวนี่ประมาณสี่คลิปแล้วครับ
หม่องเดียวเนี่ย
สองสอง
อ่า
ไป
หมองเดียวเนี่ยสี่คลิปแล้ว
ข่อยบอกแล้วว่าข่อยก็นั่งยื่นหม่องเดียวเนี่ย
บ่ไปไส
เข้าไปแล้วไปหาอุ๋งอิ๋งแล้วสอง
พ่อยุทธ
แล้ว
เอาของฝาก
อย่ามาเบิ่งหัวข้อกันมาเนาะ
เออมาให้
รอบข้อสอบ
พ่อเสี่ยว เอ
รอบข้อสอบ้
ย
เป็นยังมาหลอกข้อสอบกันอยู่บัดนี้
ว้าย
มื้อนี้บ่มี Wi-Fi เนาะ
บ่เสี่ยวกับบ่เสี่ยว
ได้หยังมาฝากพ่อเสี่ยวเนาะ
เมื่อวานจังได๋จะมาบอก Wi-Fi กันตอนอันเที่ยงคืนแล้วก็เช้าทายแล้วเนาะ
เอ้า
จังแล่นไปฮอดพุ่น
เมียบ่รู้เนาะไปบอกถาม
นั่นล่ะ ก็ว่าโอ๊ย
ห้องมาถามกันตอนนั้นก็บอกกันได้ทอง
ได้ไปโหลดอยู่คลิปเดียวพี่บ้านแล่นไปคลิปเดียว
ใช้เบิ่งซิมเบิ่งเนี่ยปนน่ะ
นะ
อันนี้หยังอะน่ะ
มาได้พี่น้องมากิน
ลาบไก่
โอ้อันนั้นเนี่ย
ข้าว อันนี้เห็ดอะไรนะพี่
มาแม่เฒ่านั่งเนี่ย
เห็ด
เฮ็ดตับเต่า
ขึ้นนั่งขึ้นนี่เลยเหยียบขึ้นนี่
เห็ดตับเต่าล่ะ
ใส่ไข่มดแดง
เหยียบนี่จะบ่ปวดขา
แม่น
พี่น้องซิมปนมือ
ตับเต่าขึ้นอยู่บนเขา
อืมอร่อย
ย่านาง
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ขึ้นอยู่ริมเถา
ริมเขาย่านาง
เออ
โอ้ยปีหนึ่งเขาไปเก็บเนาะโอ้บักอย่างคักเลยว่ะบ่มีผู้ใดเห็น
ขึ้นคือบ่ เนี่ย
ใส่ได้เป็นถุงปุ๋ยเนาะเอาออกบ่นี่
เอาบ่เนาะไปกินข้าวหมอ
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
โอ้นี่ได้ซ่อนไหม
เสีย
พี่ลาบยังไงลาบเป็ดบ่
เสียฉันยืมสมูเจ้าสองร้อย
อืม
เอาไหม
เอาแล้ว
จะบ่ให้ซื้อมาเฮ็ดกินด้วยกันได้อยู่นี่
ไอ้หมอยมีทิชชู่เปียกบ่
พ่อแม่นอ้ายเราลืมแหมที่เพิ่น
มีทิชชู่เปียกบ่
หรือมันจะสร้างหมู่บ้านนี่ไหม
ฝากว่า
คือใส่
ไปส่งฮอดที่
ก็เลยเอาไปเพิ่น เอฟ ซีเพิ่นทักมาก็เลยได้เอาไปเพิ่น
พ่อแม่ว่าเป็นหยัง เออเออ
กับ
ให้แล้วบ่
พี่น้อง
กลับไปจับมาอย่างมันเนี่ย
ไปให้แล้ว
ไปให้แล้ว
ยังไงขมอด
อ๋อ อ๋อ
ยังไงครับหมอเฮ็ดได้ไหม ต้องเสียด้วยก่อนเราเอาไปจับ
หมายความว่า
เอาไปวางหมู่บ้านนี่ไหม
เอฟซีมา
ที่ฉันที่สามร้อยหมู่บ้านน่ะ
อุ้ยคือผืนใหญ่ดีแท้
แม่เราทักมาก็เลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปส่งเพิ่น
ว่ามันผ่าเซ็
ได้เอาไปให้
เดี๋ยวเราอยู่นี่ไป
ตโต
เพิ่นของพอดี
ส่งเพิ่น
พี่น้อง
ไทแขกนะไทเฮาบ่ได้ยากเด้
ว่ามันผ่าเซ็ตโต อีหลีเซ็ตโตเลยเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
แต่เฮาบ่ได้ยากเด้
อืม
ของอยู่ของกินด้วยกันแหม
แม่น
นั่งทางเครื่องดอกอุ้ง พี่บ้ากินอีกไหม
เอาอัน นี้มันบ่มีแนวใส่เว้ย
โอ้น่าแซ่บอะทีนี้เอา
อืม
อุ้ยอันอันนี้แม่ลาบเป็ดตะ
คน
คือมันแซ่บแท้
แซ่บ
คนก็นี่แม่นี่แหมนี่แหม
อืม
ดอกแค่เอา
เฮ้ย อืม อืมพี่
เราเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่า
เฮาไว้หยังเนี่ย
เราเกษียณแล้วล่ะแต่ช่วงน้ำท่วมนั่นเราเอาลูกน้องมาซอยเรา
อะไรนี่แหมเอาลงมาหยังเอาไว้หั่นวะ
เราประสานไปเอาร่วมกตัญญูมาซอยเราอยู่นี่ล่ะ
บอกมันโหลดมันสิบ่จบ
แต่อยู่เนี่ย
นี่น้ำท่วมอยู่เชียงขวัญเนี่ย
อ่า
เอาลูกน้องมาซอย ใหญ่ประชาชน
มันนี่
แล้วก็เห็น
อยู่นี่
บ่เห็นทุกคน
วิธียูทูบเบอร์
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ตะกี้ว่าจะอันบอสโจเป็นบ้ากินกระทายของน้ำกระทายไปใส่กระทาย
เออวันนี้เจ้าของเป็นบ้านำบอสโจ
อืม
มันสิมีอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างนั้นอยู่เด้
แม่น
ว่าเจ้าของเป็นบ้า
แม่น
หืมอิหยัง
ไปบอกว่าบัดโจเป็นบ้าเจ้าของเลยเป็นบ้านำ
แม่นมันสิมีฉากในเรื่องนี้อยู่แต่ว่าไปคุยกันบ่รู้โอ้ยแต่แต่คุยซื่อกับหัวว่าซั่นบ่มีหม้องไว้
หนังเรื่องนี้แม่นบ่
แม่น
มีฮอดอัน
คือ คือไปเห็นแล้วไปเป็นแนวทางกับผู้เขียนบท
เป่า
แม่น
เป่า
ครับ
มีแหดมีฮอดขีดแตกทั้งรถบัสเด้
เนี่ยว่า
มี
มันก็ต้องสาบห้านำแล้วเนาะ
เอ้า
เรื่องจริงเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่อยู่นี่เด้ อืมแม่อยู่ในเหตุการณ์
อืมอร่อยพริก
ไข่มดแดงไหม
กรอบกรอบ
มาพี่น้องกินข้าวครับ
แล้วสำคัญที่สุดจะมีหมอผีแล้วเท่าเนาะ
แม่คือเผยหลาย
เอาอีหลีสิมีหมอผี
เผยไปเผยมาลิ้นเผยออกหมด
ว่าว่าว่าแนวทางซื้อว่าก่อนฟังซื้อ
มีหอดผีพร้อม
เอาก่อนอื่นก่อนได้กับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี เด้อผู้ใดสิเหมาบัตรเหมาตั๋วหนังครับ รอบละสามหมื่นบาท
แล้วก็ผู้กับทีมงานผู้กำกับก็เหมาไว้แล้วเหมือนกันครับ
เป้าเมาแล้วเป้าเมาแล้วรอบหนึ่ง
เออทีมงานผู้กำกับมันนี่ก็เหมาอีกเด้
ผักกระเดากินกับอันนี้
เมานี่บ่ได้ว่าเอาใจหัวหน้าเด้ครับ
กินลาบไก่เด้อพี่น้องลาบไก่แกงเห็ด
อืม
อันที่อธิบายพี่น้องฟังบ่ได้ว่าเอาใจหัวหน้าเด้ครับเมานี่คือ
เหมาให้พี่น้องผู้บ่มีกำลัง
สนับสนุนองค์กร
มาแม่มาหามา
มาบาโก
ลาบไก่ลาบไก่
ลาบไก่ลาบไก่
ข้อยนี่บ่เคยเป็นคนที่เอาใจหัวหน้าดอกข้อยนี่แต่ว่าข้อยอยากสนับสนุนองค์กรเพราะข้อยหากินอยู่กับเพิ่น
แต่ว่ากับเป้าหมายเพิ่นก็ว่าสิซอยกันหาให้มันได้จักร้อยรอบอันดับแรกเจิมว่าซั่น
อืม
ทีมงานทางนอกบ่ได้ว่ามันบ่แม่นว่า
โอ้
ก็เต้นสู้โคกไอ้พุ่นเด้
กีดขวางการจราจรตัวนี้
อืมเดี๋ยวนี้มันแซ่บอ่ะ
ปรากฏมึงก็บ่หันหน้ามาพี่วะ
<laughs> ปวดขา
นี่อืมเพื่อ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอิหยังวะนี่วะ
อืม หอม
หอมบันบักพริกกันน่ะ
มาหาขึ้นพุ่นเด้อเจ้ามา
เฮ็ด
กด
หาเครื่องพระเขามาเด้อ
อิหยัง
กดสายไฟหนึ่งของพอมอดเด้อแล้วขอเสียบน้ำหูหนึ่งแล้วต่อแต่พัดลมซื่อๆ
อืมมาหาเขาทั้งพุ่นเด้อเจ้าไปถอยบ่ได้แล้ว
ผู้ใดลักซ่อนข่อยไปไหน
กับเขากว้างเนี่ย
นี่เดียว
ซ่อน
เอาแล้วบ่มาหาเขาได้บ่
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ
ซ่อนผมจะตั้งไหนแล้วบัดนี้
ไว้พอกันไหมในคลิปหน้า
เจ้ามาอยู่พี่ข่อยต้อยไส้นั่นซ่อนเจ้า
แซ่บ เนี่ยบรรยากาศโอเคหลังเวทีครับกินข้าว
เอ๊ะ
นี่บ่
อ๋ออันนี้ลาบไก่
ยืนรถละ
เย็นนี่แหละง่ายดี
<laughs> พี่ว่ายังไม่จบมาฟุก
พี่แม่นะมันแสบไหม
มึงถ่ายคลิปกันก็ได้ตัวถ่ายแล้วก็กินไปน้ำ
แล้วก็มื้อนั้นเพิ่นมากินผักกะเดาเด้
เอาบอกบอกกันที่ล่ะ
เรากินฮอดกับของหวานหมดเลย แม่นบ่เฮ้ย ได้ยินข่าวว่ามักคักได้กินฮอดกับของหวาน
แม่น
วันนี้มีอย่างไรครับนี่ เอ่อ อันนี้
ปนปน
ปนปนปลานิ่นครับปนปลานิ่นครับ ลาบไก่บ่เพิ่นเนาะกับต้ม
ลาบไก่
ลาบไก่ อันนี้ อ่า
มื้อนี้มื้อนี้กินบ่แซ่บซ้ำอยู่ กุมภาวาไป ลาบไก่ไหม ลาบไก่กุมภาวาห่อใบตองแล้ว
อันนี้ลาบเห็ดโอแกงเห็ด
บ่มีถ้วยกินเนาะ ห่อใบตองกินกับไปขมอดสองคนน่ะโอ้ย
ปรุงมากถึงเวลาดีว่ะ
อันนี้ใบมะกรูดทอด
แม่น
เวลากินดีว่ะ
หอมเลยพี่น้อง
ละลายละลายในปาก
แม่แม่มันได้ยาก
มันเด้อพี่น้องแซ่บๆด้วยกัน
มันเป็น ห้าจี รถมาใส่ สี่จี เด้อสิเร็ว ห้าจี สัญญามันเต็ม อ่าเป็นชั่วโมงกับอะไร
รถมาหน่อยโอ้จ้า
มาใส่
เดียวไปเนาะ
ไม่ยัง
ตายแล้ว
นี่อย่างตาย
นี่รถคันนี้
โอ้ยว่า
ว่า
มาคนปุ๋ยเขาอยู่เนี่ย
อืม
อันเบรก
หน่อยอันตุ้มคนนั่นแหละ แล่นมาเนาะเราเนาะ
เบรกเสียงล้อแล้ว
เบรกจนลากล้อกับบ่อยู่
ตอนนี้เรื่องจริงเรื่องเงินเนี่ย
ตัวบนล่วงไปนะ รถมันเบรกกระทันหัน เบรกกระทันหันมาถอด
มือได้ข่อยได้ข่อยได้ตำสิ่งมีชีวิตของเนี่ยข่อยแบบข่อยน้อยเบิดมือเลย ข่อยเป็นคนที่บ่ขาสัตว์
ยังเขาไม่ได้เจตนา
แม่น
ไม่ได้เจ
แม่นเขาบ่ได้เจตนาดอกแต่เรารู้สึกแบบ
บ่หวนมาแต่ไสเนี่ย
มันแล่นมาแล่นออกมาจากในบ้านเขาน่ะ
อ่า
โอ้
มันสิมันสิบ่อนเคยออกเฮียนเสมอใดบุ
จัก
เพราะมันมาแบบมันจำแบบบ่เหลียวบ่หยังเลย
โทรศัพท์สามเครื่อง
ประมาณว่าขังไว้แล้วมีโอกาสปล่อยแล่น
พอแล้ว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  เอาเงินให้หมุนแนวอื่นเนี่ยซื้อทองซะซื้อโทรศัพท์มันราคามันลงซื้อทองมันขึ้น หืมอันนี้ก็สามเคียงกับโคตรแล้วนี่ ผมก็ได้สามที
แต่ก็ละ
แซ่บอยู่ครับสุดยอดเลย
สิบเงินแน่
แต่มันเสีย
โอ้ปากอ่ะ แซ่บบ่แซ่บแซ่บบ่ปากอ่ะ
ใช่เอาเด้อเดือนนี้เงินขึ้นดีครับ โอ้ยโหเด้อพี่น้อง บักพริกแซ่บดีเด้แต่ว่าพอแล้วมันมันเผ็ดปาก กรอบดีค่อยมาบักพริกบักพริกอะ
เสียบ่พอเสียว
ขายหมดคุ้มเลยว่ะ แซ่บหลาย
มันคิดคอนเทนต์เก่งพร้อมนะนี่ คอนเทนต์เก่งแต่งหน้าปกเป็นเก่ง
เดือนจักบาทนี่
ฮะ
เดือนจักบาท
ยังเกาะ
จ้างเขาเดือนจักบาท
จ้างโน้ตบุ๊กหน่อยหนึ่งก่อนสิเปิดเทอม
เออพอเห็ดอยู่พอเห็ดอยู่
เบิ่งตัวก็สามหมื่นกว่าพุ่นเด้อ
อืม
เพราะว่าแล้วตอนนี้ก็สิไปซื้อให้อยู่ตัวมันกัน
เดี๋ยวนี้มันแพงเลยเป็นแต่แนวแพง
แกงเห็ดเพิง
แพงเฮ็ดเพิง
เห็ดเพิง
ไข่มดแดง
บ่อนเพิงธรรมดา
เดี๋ยวสิให้พี่ฟุกพาไปเบิ่ง
บ่อนเพิงธรรมดาเฮ็ดเพิง
ของอันนั้นก็ได้เนาะไอ้อะไรนะ
เอเซอร์เอ
เอ พี ก็ได้ไอ้นั่นนะอะไร พี พี นะ
เอ็ม ที ไอ
จะได้รสชาติ
เอช พี
แซ่บเลยเนาะ
เอช พี ไงฮันเลแพ็คที่เขาใช้กัน
เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
ASUS เอช พี
เห็ดผึ้ง
หน่วยวางไหนก่อนเอ้ยเมนติงวางไหนก่อนเมื่อกี้นี่
เฮ็ดเพิง
บ่ก่อนที่ว่าเฮ็ดเพิงอ่ะ
เฮ็ดตัวกับคักแล้วเนาะ
คลิปนี้ฝากไว้สำหรับกันเด้อพี่น้อง
เอาแบบแรม
พอกันคลิปหน้าครับ
เหตุการณ์เร็ว
อีกหน่อยขึ้นอีกเลยแต่บ่เสือแต่เบิ่งเด้อ
ๆ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ